นายไพโรจน์ โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงความคืบหน้าการนัดประชุมคณะกรรมการไตรภาคีพิจารณาขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาทโดยระบุว่าในวันที่ 24 กันยายนนี้ไม่สามารถประชุมได้แล้วเนื่องจากนายเมธีสุภาพงศ์ตัวแทนธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ไม่ได้เป็นตัวแทนของธปท.แล้วเนื่องจากลาออกจากธปท.ไปแล้วซึ่งในการประชุมครั้งที่แล้วธปท.ไม่ได้ส่งคนมาเข้าร่วมประชุมพร้อมระบุด้วยว่าไม่รับผิดชอบการกระทำของนายเมธีที่ร่วมประชุมก่อนหน้านี้ ทั้งนี้นายไพโรจน์ได้ทำหนังสือไปยังธปท.เพื่อยืนยันเป็นหลักฐานว่านายเมธีไม่เกี่ยวกับธปท.แล้วขณะที่ธปท.ต้องส่งผู้แทนคนใหม่มาเพราะเป็นการแต่งตั้งตามมติคณะรัฐมนตรีหากจะแต่งตั้งคนใหม่ได้บุคคลเดิมก็ต้องลาออกจากตำแหน่งก่อนโดยนายไพโรจน์คาดว่าน่าจะดำเนินการไม่ทันภายในวันที่ 1 ตุลาคมตามที่เคยประกาศไว้แต่หากนายเมธีลาออกและมีการเสนอคนมาแทนนายเมธีและนำเข้าครม.อาจจะเลื่อนไปอีก 1-2 สัปดาห์ส่วนกระบวนการหลังนายไพโรจน์เกษียณอายุราชการก็เป็นหน้าที่ของปลัดกระทรวงแรงงานคนใหม่ที่จะทำหน้าที่ประธานคณะกรรมการไตรภาคีซึ่งนายไพโรจน์ยืนยันว่าทำหน้าที่อย่างดีที่สุดและเต็มที่แล้วปลัดกระทรวงแรงงานยังบอกด้วยว่าเรื่องค่าแรงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนถ้าไม่อยู่ในห้องประชุมไม่รู้หรอกว่าการพิจารณาแต่ละฝ่ายฝ่ายนายจ้างมีมุมมองหนึ่งแต่ละคนมีเหตุผลลูกจ้างเองก็มีเหตุผลซึ่งทางภาครัฐต้องผสมผสานมิติความคิดของทั้งสองฝ่ายรวมถึงฝ่ายราชการมารวมและคิดรูปแบบในการขึ้นค่าแรงว่าจะขึ้นเท่าไหร่ซึ่งรู้ว่าผู้ใช้แรงงานรอคำตอบนี้อยู่
ผมก็ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดและทำเต็มที่แล้วครับนะครับ
สรุปแล้วมันจะไปรอดไหมคะเพราะว่าดูจากสัญญาณที่มันไปไม่ได้มาถึง2 ครั้งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
คือเรื่องค่าแรงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ ถ้าไม่อยู่ห้องประชุมท่านไม่รู้หรอกว่า ในการ พิจารณาแต่ละประเด็นนะครับฝ่ายนายจ้างมีมุมมองหนึ่ง นายจ้างเขาทุกคนก็มีเหตุผลท่าน ลูกจ้างก็มีเหตุผล เราภาครัฐนี่เราก็ต้อง ผสมผสานนะเอามิติของความคิดของทั้งสองฝ่ายรวมทั้งฝ่ายราชการนะครับ ลงในรูปแบบของการขึ้นค่าแรงว่าขึ้นเท่าไหร่ ผมรู้ว่า ทางสื่อมวลชนหรือผู้ใช้แรงงานก็รอคำตอบนี้อยู่
ใช่ ทาง
เดี๋ยวท่านนายกเชิญผมแค่นี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอเคนะครับ